ทีนี้พอไปดูกันต่อสิประกาศสำนักนายกเขาประกาศเอาไว้ว่าไง ประกาศสำนักนายกเรื่องให้ข้าราชการพ้นจากตำแหน่งตามกฎกตล.ว่าด้วยการสั่งพักราชการ และสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนในปี 47 ข้อที่ 11 ไม่สามารถนำมาใช้บังคับตามมาตรา 179 ได้เนื่องจากขัดหรือแย้งกับพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ 2565 หมวด 7 ว่าด้วยการดำเนินการทางวินัยเนื่องจากไม่มีบทบัญญัติใดๆในหมวดว่าด้วยการดำเนินการทางวินัยว่าการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนจะต้องนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการให้พ้นจากตำแหน่งเท่ากับว่ากฎกตล.เนี่ยนะครับมัน เวลาเราเรียนกฎหมายเนี่ยนะครับ ถ้าเราถามว่ามันมีกฎหมาย2ฉบับกฎหมายฉบับหนึ่งบอกผิดกฎหมายฉบับหนึ่งบอกถูกอ้าวสองฉบับไปคนละทางแล้ว นักนิติศาสตร์เขาตีความเป็นยังไงเขาจะดูว่าลำดับกฎหมายฉบับทั้งสองฉบับอันไหนใหญ่กว่ากัน รัฐธรรมนูญคือเบอร์หนึ่งตามที่เราเรียนกันมาในห้องเรียนรองลงมาจากรัฐธรรมนูญก็จะเป็นประมวลกฎหมายที่เราเห็นรองลงมาอีกก็จะเป็นพระราชบัญญัติต่างๆที่เกิดขึ้นรองจากพระราชบัญญัติลงมาก็จะเป็นพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงทบวงกรม ออกมาตามพรบ พระราชบัญญัติ ถ้ากฎกระทรวงทบวงกรมขัดหรือแย้งกับพระราชบัญญัติฉบับใดฉบับหนึ่ง ก็ต้องเอาพระราชบัญญัติเป็นหลัก นี่หลักกฎหมายพื้นฐานนะ นี่หลักกฎหมายพื้นฐานเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับ เรียนกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับ ด้วยเหตุผล ที่ว่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็มันมองในทางกฎหมายได้ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังไม่ได้พ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามพรบสำนักงานตำรวจตามพรบตำรวจแห่งชาติอันนี้คือช่องที่บิ๊กโจ๊กเขาจะไปฟ้องน่าก็น่าจะฟ้องไปช่องนี้แหละไม่เห็นจะฟ้องเขาหรอกเราแค่อยากรู้อยากจะรู้เราก็เลยหยิบกฎหมายมาดูคือรณรงค์เนี่ยเป็นนักกฎหมายปกครองอยู่แล้วแหละเวลาอ่านดูเนี่ยดูไม่ยากบิ๊กโจ๊กเนี่ยประเด็นทางกฎหมายที่บิ๊กโจ๊กเขาคงต้องเอาไปสู้นะครับที่เขาจะต้องอ้างว่าเขามีสิทธิ์เป็นผบตร.เนี่ยก็คือยังไม่ได้พ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยเหตุว่าการสั่งพักราชการหรือสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามมาตรา 131 เป็นการดำเนินการทางวินัยตามความในหมวด 7 เท่านั้นกฎหมายไม่ได้บัญญัติให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการให้พ้นจากตำแหน่งส่วนการให้พ้นจากตำแหน่งตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ตามหมวด 6 ว่าด้วยการออกจากราชการมี วิธีการตามมาตรา 140 อยู่แล้วเว้นแต่กรณีที่พ้นจากตำแหน่งเพราะความเสียชีวิตเกษียณอายุหรือพ้นจากราชการเพราะถูกลงโทษเท่านั้น ถ้าเราไปดู ในกฎหมายตัวประเด็นหลักๆเลยก็คือในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 15 สิงหาปี 67 ประกาศสำนักนายกเรื่องให้ข้าราชการพ้นจากตำแหน่งด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล นี่ออกจากราชการไว้ก่อนตั้งแต่ 18 เมษายนปี 67 เนื่องจากถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวนและขอให้นำความกราบบังคมทูลโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 140 และมาตรา 179 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ ประกอบข้อ 11 ของกฎกตล.ว่าด้วยการสั่งพักราชการและสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ปี 47 บอกแล้วว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน บันทึกสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา เรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับการให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน เรื่องเสร็จที่ 637/2567 คือเป็นกรณีที่กฤษฎีกาเขาตีความกรณีที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาสอบถามไปกรณีเกี่ยวกับเรื่องของบิ๊กโจ๊กว่าทำอะไรยังไงได้บ้าง ทางกฤษฎีกาเขามีความเห็นมาหลายหน้าอยู่ถ้าอ่านไปทั้งหมดก็กระไรอยู่ แต่สรุปแล้วเขามีความเห็นมาอย่างนี้ครับ กรณีของกฤษฎีกาจึงเห็นได้ว่าการสั่งให้ข้าราชการตำรวจรายนี้ออกจากราชการไว้ก่อนหากเป็นการปฏิบัติตามคำแนะนำของคณะกรรมการสอบสวนที่ตั้งขึ้น ย่อมจะทำให้เกิดการพิจารณาเหตุแห่งการกระทบสิทธิของผู้นั้น และความจำเป็นที่จะต้องสั่งให้ผู้นั้นออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกระบวนการตามกฎหมาย และเป็นธรรมแก่ผู้ถูกสอบสวน และนำความกราบบังคมทูลตามมาตรา 140 วรรค 1 ย่อมเป็นไปด้วยความชอบธรรม ก็แสดงว่า มีการตีความของกฤษฎีกากับฝ่ายกฎหมายที่จะมีการแย่งชิงตำแหน่งกันในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปคนละทาง กองเชียร์ที่เป็นกองเชียร์ไม่ว่าจะเชียร์ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายไหน พอเป็นกองเชียร์ฝ่ายที่ตัวเองได้ประโยชน์ อดีตตำรวจคนไหนก็ตาม หรือนักกฎหมายคนไหนก็ตาม ก็เรื่องปกติก็ต้องออกมาอวยฝั่งเดียวกัน ก็ต้องออกมาอวยฝั่งเดียวกัน มันก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหาข้อยุติในทางกฎหมายที่มันควรจะเป็นไม่ได้ ก็จะไปฟังว่าคนนั้นดีคนนั้นไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งอันนั้นมันเป็นเบี้ยบ้ายรายทาง ไอ้ที่เราควรต้องรู้ก็คือหลักปฏิบัติราชการทางปกครองในการตั้งคณะกรรมการสอบสวน เพื่อเอาข้าราชการคนใดคนหนึ่งออกจากตำแหน่ง และเป็นข้าราชการระดับสูง มันมีวิธีปฏิบัติที่ต้องปฏิบัติตาม ถ้าปฏิบัติเสร็จแล้วถึงจะออกได้ เราจะเห็นได้ว่าการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยเอาง่ายๆครับเอาง่ายๆแบบเห็นภาพเลยนะครับ เคสกระทรวงศึกษาธิการเคสครูเบน ทำไมคณะกรรมการที่ตั้งกรรมการสอบวินัย ถึงใช้เวลาสอบนาน ไอ้สอบเบื้องต้นเนี่ยไม่กี่วันเสร็จ แต่ไอ้สอบเอาผิดเนี่ยต้องให้โอกาสทั้งสองฝ่ายชี้แจง ถ้าไม่ให้โอกาสทั้งสองฝ่ายชี้แจง เขามีสิทธิ์อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม ซึ่งของตำรวจก็จะเป็นคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมของตำรวจ ซึ่งเขาสั่งมาแล้ว ว่ายืนเหมือนเดิม เมื่อ คำสั่งของคณะกรรมการเป็นแบบหนึ่ง แต่มุมทางกฎหมายที่เขา โต้แย้งเป็นอีกแบบหนึ่ง มันก็ต้องเอาเรื่องเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอน ทีนี้ในกระบวนการก่อนที่เขาจะมีขั้นตอนนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย ด้วยความอยากรู้ของรณรงค์เนี่ยแหละครับ ที่เอามาพิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าผมถือว่าผมเอาหลักกฎหมายมาเปิดให้ดู ว่าหากจะเอาราชการคนใดออกเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง ส่วนใครจะปรึกษากฎหมาย inbox เข้ามาครับ inbox เข้ามาเขาไม่ให้บอกเบอร์ บอกเบอร์ปุ๊บโดนปิดกั้น